ครับผมท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นป่ากล้วยตานีครับ ป่ากล้วยตานีบ้านนาหนุ่ยครับ เอฟ ซี พี่ต้นเขียวใหญ่สูงครับพุ่นนะ อู้เหียนคักครับเพิ่นมาเอาอยู่นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมาขอเลขอยู่นี่ก็ถือตลอดว่าซั่นครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิพาไป ฟังกับน้าหนุ่ยครับว่าเพิ่นให้ตัวใดงวดนี่ครับมาดึงขาบอกเลยครับ เอฟ ซี ไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดี
กราบ
สวัสดีครับ
ค่ะน้าหน่ย
สวัสดีครับน้าหน่อย
เอฟ ซีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หายไปนานเนาะครับพอเทื่องครับ
แมน
บ่ฝันนานบ่ครับน้าหนุ่ย
ไม่ฝันนานครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ไปทำงานหนักมาเหนื่อยก็หลับไม่ค่อยได้ฝันเลย
หลับเลยไม่ค่อยได้ฝัน
ครับไม่ค่อยได้ฝันอะไร
ครับ
หน่อยสร้างว่าแต่เนาะสิ
ครับ
ข้านอนรับทับสิทธิ์แท้
ครับ นอนหลับ นอนหลับทับสิทธิ์
ครับ
<laughs>
ก็ทีนี้ก็ อยากอยากได้หวยครับ อยากได้หวยก็เดินเดินไปต้นกล้วย ที่ที่ที่เคยออกอะไรครับ
เดินไปต้นกล้วย
ครับเดินไปต้นกล้วยไปขอ จะไปก็ไปบอกเลขเลยแหละ ไปหาไปหาเลข ต้นแถวต้นกล้วย
จะไปขอกับแม่ตานีบ่ถึงไปต้นกล้วย
จะไปขอจะไปขอเลขครับ จะไปขอเลข
<laughs>
ครับ
<laughs> ไปขอเลขว่า จะมาบอกน่าจะ ทำอาหารหวานข้าวมาให้นะครับ
อื
ครับ
ทำอาหารเส้นมันจะมาเซ่นไหว้ให้
ม
ครับ
ครับเพราะว่า พอบอกแล้วก็ตกลงคืนมาก็ ก็ฝันอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ฝัน
เดินไปต้นกล้วยนี่ไปขอยังไงครับทำยังไงขอ
อ๋อก็ไปจุดธูปครับผม
โอ้
ไปจุดธูป
จุดธูปในป่ากล้วยนี่นะ
จุด ครับผมจุดธูป
ครับ
จุดธูปเก้าดอก
ครับ
จุดธูปเก้าดอกไปไปบอกไปเล่านะครับไปบอกไปเล่าบอกโอ้อยากถูกหวยจังวันนี้เนี่ย มาบอกหวยให้หน่อย
อืม
มาบอกหวย
อืม
ตกเย็นมาก็ฝันเลยอีกแล้วฝันเลย ฝันมาเขย่าขาเลย
ว่า
เขย่าขา
ครับผมมาเขย่าขา
ครับ
ทีนี้ไม่ได้มาคนเดียวแล้วครับ มาสองคนเลย ใส่สบายสีเขียวก็คนหนึ่งก็ใส่สีแดง
อืม
คนหนึ่งก็ใส่สีเขียว
อืม
สีเขียวปึง
ต้องใช้เป็นเอื้อยกับน้องเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผม
สงสัยก็ภาพสงสัยเป็นพี่เป็นน้อง ทาปากทาหน้าถ้าทำซะสวยเลยนะ
อ๋อ
ครับ
ครับก็มาเขย่าขาอีก บอกตื่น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  บอกจะมาบอกเลขให้นะครับ
อืม
จะมาบอกเลขให้
ครับ
บอก อืม บอก ที่นี่ก็แกก็ บอกก่อนก่อนที่มาบอกเลขก็เดี๋ยว ไป ทำอาหารให้ หวานข้าวให้กินหน่อยนะบอกจะไปเซ่นไหว้นะ เซ่นไหว้บอกจะให้ให้ทำอาหารให้กิน
อืม
เอาทำไอ้เส้นเส้นไหว้นะครับ ก็อยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่บอก บอกเดี๋ยวแล้วให้ถูกหวยก่อน
ขอให้ถูกหวยก่อนเดี๋ยวจะทำให้อยู่
เดี๋ยวเส้นไหวให้ถูกหวยกันใช่
อืม
บอกให้ถูกหวยก่อนคราวนี้มามามาไม่ค่อยนานเท่าไหร่มามาสองคนก็มาไม่ค่อยนาน ก็มาบอกหวยเสร็จแล้ว แล้วก็ไป เข้าต้นกล้วยหายแวบไปเลย
หายแวบเข้าต้นกล้วยเลย
หายแวบเข้าต้นกล้วยไปเลย
ฮ้วย โอ้คือเหี้ยนแท้บาดนี้
ครับเดินเดินตามกันสงสัยเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ครับ
อืม
เดินแวบเข้าต้นกล้วยไปเลย ในความฝันนั้น
ผีแม่ตานี
ก็เลยก็เลยถามแกบอกหวยออกอะไรน้องคนนี้ แกก็มาบอก ไม่ไม่ตะโกนนะแกก็มากระซิบบอกนะครับกระซิบบอกสามตัวสามตัวหนึ่งหกศูนย์
สามตัวนี้เป็นหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์สามตัวนี่
อืม
ครับ
สองสองตัวก็มีบอกสองตัวออกเลขอะไรแกก็บอกสองตัวเก้าสาม
สองตัวเก้าสาม
เก้าสาม
ครับ
สามตัวหนึ่งหกศูนย์
ครับก็กลับไปเล่นเอาเก้าสามสามเก้าอะไรก็กลับไปเล่นเอามันก็แล้วแล้วแต่ เอฟ ซี จะนั่นพิจารณาอีกทีครับ กลับไปเล่นเอา
อืมเป็นผีแม่ตานี
ครับก็ ครับผม มาไม่นานครับ ก็มาแป๊บเดียว เข้าฝันแป๊บเดียว
ที่แกอยากได้แกอยากได้อะไรบ้าง
แกก็อยากได้นู่นแหละ
เป็น
อาหารอะไรอยากได้สบายอะไรของแกชุดนะครับแกอยากได้ชุด
อ๋อ อยากได้ชุดอยากได้เป็นอาหารอย่างนี้นี่
แกชอบ ใช่แกชอบชุดแกชอบแต่งตัวสวยนะครับ
อยากได้ชุดไทย
อื
อืม
มาที่ไรก็ทำหน้าทำตาสวยทาปากทาอะไรนะ
ม อืม
ครับชอบคนสวยผมยาวแกอยากได้ชุดอยากได้อะไรของแกไปเนี่ยครับ
ครับ ครับ
แก
ก็ไป
แกสวยแกสวยไหม <laughs> นั่นหน่อย
แกแกสวยแกสวย
สวยทั้งพี่ทั้งน้องไหม
ใส่หน้าขาวเลย
โอ
ผ้มยาวหน้าขาวสวยทั้งพี่ทั้งน้อง
ครับ
อืม
ชอบมาหาครับเขาชอบมาหา
อืม
ชอบมาหาเราเวลาไปหาที่ไรก็มาเข้าฝันทุกที
อ๋อถ้าถ้าน้าหนุ่ยไปขอไปขอกับท่านนี่ท่านจะมาเลยใช่ไหม
แต่ก็ ก็ไปขอกับท่านก็บางทีวันสองวันแกมา
อ๋อ
บางทีสองสามวันแล้วแต่นะ
ครับ
สงสัยแกไปเที่ยวตอนนี้สงสัยแกไปเที่ยว
อืม เป็นผีตานี่เนาะบ่าวแอมเนาะผีตานี่สองเอ๋ยน้อง
ครับ ครับพอเทืองครับแม่นๆแม่นครับ
โอ้ผู้งามมากก็ใครอยู่คันผู้งามมากก็ได้
ครับ
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวงวดหน้าจะเดี๋ยวงวดหน้าถ้าเกิดถูกจังเดี๋ยวจะไปขออีกจะตั้งศาลให้เลย
อืม อ๋
โอ้ครับ
จะตั้งศาลให้เลย
อ โอ
ครับ
้
ตั้งศาลทำศาลให้สวยๆเลยนะ
ครับ
ถ้าเขาสามตัวตรงเนอนน่ะหนุ่ยเนาะ
เอาเครื่อง ครับผมว่าถ้าเกิดถูกสามตรงตรงเลยตั้งศาลให้เลย
ครับ
อืม
ให้ตั้งทำบ้านให้อยู่เลยนะทำบ้านให้สวยให้อยู่
ครับอืม
ถ้าเกิดออกสามตัวนี่
ครับ
ทีนี้ก็ดูไปก่อนงวดนี้บอกแทงเลยแทงเลยก็ ก็ดูเอานะครับ ก็ดูเอา ติดตามลองติดตามดู
เอาบอกอีกแน่ครั้งนึงนะหนุ่ยตัวเลขอีหยังก็เพิ่นมาบอกผีแม่ผีแม่ตานี่มาบอก
วันนี้ มาบอกก็หนึ่งหกศูนย์ครับผม
หนึ่งหกศูนย์กับอะไรนะ
ครับ สองตัวมันสองตัวมันเก้าสาม
สามตัวนี้หนึ่งหกศูนย์
ใช่
สองตัวนี้เก้าสาม
สอง เก้าสาม
อ่าครับผม
ครับ
ครับสองตัวเก้าสาม
โอ้แสดงว่าฝันต่องวดต่อวีกเนาะบ่แอมเนาะ
แม่นๆครับพ่อเทือง
เลขออกปุ๊บ
ฝันเลย
ไปขอแต่มือว่านนี่ไปว่าเออไปขอยามมื้อแรกน่ะเข้ามาเลยเอ
เพิ่นไปขอเอาครับ
ครับ
ครับ
อ
พอดีมีเวลาพอดีครับ
แน่นอนแน่นอน
ครับ
แสดงว่าเพิ่นก็เคยมาหาน้าหนุ่ยบ่อยแม่นบ่
ก็มามาบ่อยครับมาบ่อยถ้าเกิดเวลาไปหาทีก็สองวันสามวันบางทีก็คืนเดียว
อืม อื
ก็มามาหาเรื่อย
ม
อืมครับเพิ่นมักคนโสดเด้อน้าหนุ่ยคนโสดเด้ครับ
โอ้
เรา
ครับผมคน
เราก็อยาก
เออเออลืมแม่น
ครับผม
เรา
แม่น
แม่น
เราก็ยังไม่มีแฟนนะ
อื
เราไม่มีแฟน
ครับคนโสด
ม น้าหนุ่ยก็คนโสดลืมแต่ละพอเที่ยงก็ลืมเนาะน้าหนุ่ยเป็นคนโสดมาบางครั้งบ่ได้ไปขอบ่ได้ไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาเองเนาะ
ครับ
เขาก็มาเอง
อืมแต่ว่ามื้อมื้อวานนี่ไปหาตอนเย็นแล้วก็มาเลย
มาเลย
อื
ครับ
ม
ไม่รอไม่รอช้ามาเลย
ครับ
เอาบ่แอมมีหยังสิถามอีกบ่
บ่มีแล้วครับ
เนาะตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ
ครับผม
หนึ่งหกศูนย์เก้าสาม
ครับ
เนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผมหนึ่งหกศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกศูนย์เก้าสามเอ้าแอดมินของเฮาเขียนเอาไปแล้วครับผมเดี๋ยวแสนหนุ่ยเพิ่นยกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นฝันต่องวดต่อวิกครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนาหน่ยครับเลขสามตัวครับผีเมตานีเฮียนล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นอยากได้ชุดไทยว่าซั่นครับมาบอกเลขหนึ่งหกศูนย์ครับให้ตัดเลนเนาะครับ เอฟ ซี แล้วก็เก้าสามสามเก้าครับกันนำจักหน่อยครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเมื่อนี้ครับบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ